แบตเก่าตั้งแต่ปี หกห้า นะครับ ผมเอาเครื่องนี้มา repair นะครับ เครื่อง K-Top ห้าร้อย เอ นะ ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่เก่าและ repair แบตเตอรี่ได้นะครับ โดยเขามีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่และ repair ไปด้วยนะครับ แต่ว่าจะทำให้เราชาร์จแบตนานขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เก่าผมชาร์จทิ้งไว้ที่บ้านอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไฟตัวนี้ขึ้นสีเขียวแล้วก็แบตเต็มแล้วเนี่ยเขาจะตัดการทำงาน เครื่องนี้เขามีพัดลมมาให้นะครับ ตรงนี้พัดลมระบายความร้อน ยังไงชาร์จนานแค่ไหนก็ไม่ร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแบตใหม่เราอยากชาร์จให้มันเร็ว เขาก็จะมีโหมดตัวนี้ครับ auto repair ก็คือกดมาทางนี้แล้วมันก็จะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ มันก็จะซ่อมแซมเฉพาะส่วนที่สึกหรอนะครับสำหรับแบตใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดู วิธีการใช้งานก็เอาขั้วสีแดงไปคีบขั้วบวก มองเห็นไหม สีดำไปคีบขั้วลบ นี่ คีบเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นบอกว่าเราจะชาร์จแบตอะไรนะครับ ตั้งค่าให้มันเรียบร้อยตรงนี้นะครับ รถยนต์ก็คลิกมาทางซ้ายนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คลิกไปทางขวา จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมันจะร้อนนะครับ เวลาเขาขึ้นสีเขียวแบบนี้เครื่องก็จะตัดการทำงานเองนะครับ ราคาไม่แพงครับ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ เครื่องนี้ผมได้มาเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับ ใช้งานได้ดีด้วยทีเดียว